เอามาสบายดีพี่น้อง มาต่อคลิปเอาอันผักบุ้งฝรั่งนำกันเนาะพวกเจ้าเนาะ ผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งอเมริกาเฮานี่แหละเนาะ เฮาอยู่อเมริกาก็ได้ คนมาเอาหลายเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ คนมาเอาหลายมื้อนี้นะ มัน นี่เด้ ก็สิยอดกันลงประมาณนี้เนาะ นี่เด้ เพิ่นสูงละ นี่เห็นบ่ โอ้ย อยากแก่ นี่แก่ละตัวนี้ มึง นี่ ส่ำนี้ได้ นี่ ส่ำนี้ก็แก่ นี่ ได้แต่ตัวนี้ โอ้ เฮาสิเลือกเอาเด้อ ข้อยว่าสิมาหาหน่อนางดินว่าซั่น เขาเอาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันทั้งผักเสี้ยน บ่ทันทั้งผักบุ้งฝรั่งมื้อนี้ เออ สร้างเป็น คนมาเอาก่อน เขามาแต่เช้าๆ พุ้นน่ะนี่ นี่ สิมาหาเอายอดอ่อนๆ มัน บ่อยากได้ยอดแก่ปานใด ตั้งใจว่าสิมาเอาหน่อนางดิน นี่ เออ นี่แหละ ข้อยมักจังซี่เด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ นี่ เห็นบ่ ยอดนี่ เลือกเอาแต่จังซี่เนาะ เอามีดตัดเอาก่อน มันจังสิง่าย มีดตัดเอาโลด นี่ เห็นบ่เนี่ย จังซี่เด้อพวกเจ้าเด้อ อีกหน่อหนึ่งอยู่ในนี่ นี่ ข้อยต้องการหน่อจังซี่พวกเจ้า นี่เด้ พอดีแซ่บส่ำนี้นะ หน่อนางดิน ซอกหาเอาหน่อนางดินก่อน ได้ส่ำใดก็เอา ปาดเอาหน่อนางดินเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ ส่ำนี้แซ่บ อันนี้สิหักเอา พอดีงามส่ำนี้ โอ้ย คนมาก่อน มีคนมาหลายมื้อนี้พวกเจ้า ติเขาบ่ได้เด้อพวกเจ้าเด้อ ผู้ใดก็อยาก เพราะว่ามันแซ่บ มันแซ่บ ข้อยก็อยาก เจ้าก็อยาก ส่ำนี่ อันนี้ก็ฮิมทะเลคือกันเด้อพวกเจ้าเด้อ ฮิมทะเลบ่อนเขาเจ้าอัน เอาหอย เอาหอย เอากะปูที่นี่นะเด้อ อันนี้ก็บ่อยากมีนางดอนเอ้ย อันน่ะพี่น้องจะตัดเอาเบิด เบิดเลยนี่นะ เป็นเสพี่น้องจะตัดเอา มื้อนั้นหามาเต็มอะหยะอยู่ บ่มีท่ออันนั้นนั่น อิหยังเกาะ อันบ่มีท่ออันนี้ อันฮิมทะเลโตเฮาไปซ้ำ ฮะ เออ เออ เดี๋ยวค่อยลงไป ค่อยเบิ่งก่อน แล้วค่อยเจอจักเล็กจักหน่อย เบิ่ง ค่อยสิเอาอันนี้ นี่ ค่อยเอาหน่อนางดินนี่ เบิ่ง นี่พวกเจ้าเห็นบ่ โอ้ย อันกล้องนี่ก็ได้เนาะ สิ โอเคอยู่ ก็อยากเบิ่งว่าอยู่ในค่ะมันมีบ่ ไปเบิ่งอยู่ในหั่นก่อน มื้อนั้นหั่นหลายหลายพวกเจ้า เขาเจ้ามาตัดเอา เขาจะตัดเอามื้อนี้ละ เฮ้ย เห็นบ่ฮอยตัดเขาเจ้า นี่ ฮอยตัดนี่เด้ นี่ ฮอยตัดเอาเบิดแล้วนี่ นี่ฮอยตัด เขาเจ้าตัดเอาเป็นเงาเป็นเงาอยู่ เห็นบ่ เพราะว่ามามื้อนั้นข้อยบ่ได้เอา ข้อยว่าข้อยสิเอามื้อนี้แหละ ข้อยมามื้อนี้ข้อยถือมีดมาอย่างดี แต่ข้อยบ่ได้ซ้ำ นี่เด้ อู้ นี่เด้ สองหน่ออ่อนอยู่นี่ ปก ยังอ่อนๆ นะนี่ โอเคอยู่ ใส่ไหม ยา ปันกันกินพวกเจ้า ใครได้ก็เอาไปกิน มันหลายอยู่แล้วนี่ ในนี่สองหน่อ โอ้ นี่ก็พวกเจ้า นี่ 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 ข้อยขอหักนี่ก่อน ปก โอ้ นี่ ปกสอง ปกสาม ปกสี่ ปกห้า นี่ ในนี่อีกเจ้า โอ้ โอ้ ปกหก มาให้บ่เอาพอ เอาหกหน่อนี่ ข้านเข้าไป บุเข้าไป โอ้ย นี่นี่ หกหน่อเนี่ย เขาเอาเบิดแล้วนะ หน่องามๆ มื้อนั้นน่ะ ก็ยังว่าเขาเอาเบิดแล้ว หน่องามๆ เข้ามามื้อนั้น ถ้าแม่นสิอันน่ะ ฮะ เออ เออ ถ้าแม่นเฮาสิอันเอา คือเฮาเอามื้อนั้นหั่น โอ้ย บ่ให้เว้าหลาย คัก คนมักกินก็ได้พวกเจ้าเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันคนนั่นน่ะ พี่น้องพื้นบ้านเฮาคั่นน่ะ กัมพูเจียนน่ะ เขาเจ้าแฮ่งมักกิน เพราะว่ามันส้ม พวกเจ้า เขาเจ้ามักกินส้ม เขาเจ้ามักที่มันส้มหั้นแหละ เอาไปแกงส้ม โอ้ เอา ทางหีกูซะแล้วเนาะ เอา ขอโทษขออภัยพี่น้อง เว้าบ่ม่วนแล้วบัดนี้ เออ ทางใดมีหะ เออ ไปไป เอื้อยว่าอยู่ทางพุ้นพวกเจ้า โอ้ นี่เบิ่งก่อน เอาหน่อนี่ก่อน คืออวบๆ นี่ หักโปะ ลองดู แก่แล้ว ลองดูหน่อย เอาอันก้านเพิ่น โอ้ เสียใจ เอามีดมาว่าสิปาดเอาหน่อนางดินได้พวกเจ้ามื้อนี้ ถ้าแม่นเฮาไปอันนั้นนะ บ่อนเฮาเก็บผักเหลี่ยมหั่น โอ้ ได้แต่หน่อนางดินได้อยู่หั่น บ่ โอ้ ไป
นี่หน่อนางดินที่ โอ้ย งามที่ตะปุดตะปุด
เออ
ที่ตะปุดตะปุดตะปุดอยู่ น้ำใสใสพุ่นน่ะ ตาจะลงอาบได้พวกฮ้อนๆ นี่ นี่
บ่
กำลังขุดตะปุดตะปุดอยู่สั่นๆ ขาคืบขาคืบ
อยู่ทางใด
อ่านคืบก็โหดโหดหลายหลายโหด
โอ้ เบิ่ง ไปเบิ่งมื้อนั้นก่อนพวกเจ้า
เป็นคืบเป็นคืบอยู่นี่
เอ้ย เขาซี้มาพี่
เออ นี่แหละ
โอ้ นี่เนาะ ว้าว พวกเจ้า ว้าว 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 นี่ เบิ่งได้อพวกเจ้า ถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่งก่อนบาทหนึ่ง โอ้ คักคักคัก สอง สาม สี่ ที่ไหนนี่คนพวกเจ้า ห้า หก เจ็ด เจ็ดยอดอยู่นี่ งามงาม กำลังอ่อน ก็สิบ่ได้เอาหลายปานใดดอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่ก็มี อยู่แคมป์ทะเลเด้อพวกเจ้าเด้อ บ่อนพวกเจ้ามาหา โอ้ ตัวนี้อยากอัน ทางเทิงเพิ่นอยากแก่ พุ่นเขาตัดเอาเบิดอยู่หั่น เห็นบ่ ฮอยตัดนั่นแหละ พี่น้องข่อยแหละมาตัดเอา พี่น้องกัมพูเชียข่อยแหละพวกเจ้า เขาเจ้ามักแฮง พี่น้องกัมพูเชียหั่น